ดวงพลิกชีวิตฟื้น โชคลาภเงินทองพุ่งใส่ตัว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ต้องยอมรับนะคะ ชาวธนูทั้งหลายว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ชะตาชีวิตของคุณนั้นอาจจะไม่ได้ราบรื่น สะดวกสบายเหมือนกับหลายๆราศี นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริของคุณจะโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี อีกทั้งในช่วงต้นเดือนนั้น ปรากฏว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงาน จะโคจรเป็นมรณะค่ะ ตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อย จะต้องวุ่นวายในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ทางเราก็ขอให้ชาวธนูจงเชื่อมั่นค่ะว่า สุดท้ายแล้วปัญหาที่กำลังจะถาโถมเข้ามา มันก็จะคลี่คลายไปได้ เพราะเมื่อเข้าสู่ครึ่งเดือนหลัง นั้นดาวพุธก็จะย้ายกลับเข้าสู่ราศีมิถุนอีกครั้ง บวกกับดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณ เมื่อดาวพุธ ดาวพฤหัสบดี และดาวศุกร์โคจรร่วมราศีเดียวกัน ก็จะได้เกณฑ์ชะตาที่สำคัญ เป็นเกณฑ์ดวงเศรษฐี สี่โงลักษ์ ซึ่งนับว่าจะเป็นปรากฏการณ์ของดวงดาว ที่จะเกื้อหนุนให้ชาวธนูนั้น ดวงชะตาจะกลับมาพลิกฟื้น กลายเป็นคนที่โดดเด่น ดวงดีขึ้นมา มีโอกาสจะสมหวังสำเร็จ ทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจการค้า โชคลาภเงินทอง จะพุ่งเข้าใส่ตัวคุณแบบไม่หวาดไม่ไหว หรือสิ่งใดที่เคยร้าย เคยทำลายคุณ ก็จะพลิกกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีได้สักทีนะคะ และสำหรับการโคจร การเคลื่อนย้ายของดวงดาวทั้งหลายนั้น จะส่งผลเช่นไร กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนกรกฎาคม คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆ ในคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู หรือหากท่านใดที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีธนูรับฟังคำพยากรณ์แทนได้ค่ะ ทางเราจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา ท่านผู้ฟังคะ ชาวธนูก็อย่างที่ทางเราได้บอกคุณไปในไฮไลท์ตอนต้นแล้วนะคะว่า เดือนกรกฎาคมนี้เป็นไปได้ค่ะว่า ชีวิตของคุณอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเข้ามา และที่ทางเราบอกกับคุณแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าในวันที่ 2 กรกฎาคมนั้น ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอรินะคะ จะมีกำลังที่เข้มแข็ง และยังโคจรร่วมกับดาวมฤตยู ตรงนี้ก็ย่อมจะทำให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์ มีโอกาสจะต้องไปพบเจอกับอุปสรรคปัญหา ศัตรู ภาระหนี้สิน เอาละค่ะบางครั้ง บางทีตัวของคุณนะคะ ก็จะต้องคอยไปแก้ไขปัญหาของคนอื่น จนตัวเองต้องเดือดร้อน เกิดความยุ่งยากในใจ และนอกจากดาวศุกร์ที่โคจรในภพเสียแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่าดาวพุธจะเข้าไปเคลื่อนตัวอยู่ในภพมรณะ ตรงนี้ก็ย่อมจะส่งผลให้เกิดข้อติดขัดนะคะ เกี่ยวกับการงาน การค้าธุรกิจเข้ามา หรือเราจะแปลว่านะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธนู คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายในงานที่ทำ จนคิดอยากจะลาออก อยากจะโยกย้าย เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งอาชีพก็ได้ และทางเราก็ขอเตือนนิดนึงนะคะว่า ถ้าหากเป็นไปได้ ในช่วงที่ดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรเสียหายแบบนี้ ชาวธนูก็อย่าให้คนรู้จักยืมเงิน หรือว่าอย่าได้ไปเป็นนายหน้าค้ำประกันให้กับคนอื่น เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะเกิดความทุกข์ในใจนะคะ จะมีหนี้มีสินเกิดขึ้น จะมีคดีความเกิดขึ้นได้ในภายหลังนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงประมาณวันที่ 16 กรกฎาคมนั้น ตัวของชาวธนูก็ยังมีตัวช่วยอยู่นะคะ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะที่ยังโคจรเล็งลัคนาเกิด มีมาตรฐานเป็นราชาโชค นั่นก็แปลว่า เจ้าชะตามักจะได้รับการช่วยเหลือ สนับสนุน ติดขัดเดือดร้อนในเรื่องไหนนะคะ ก็มักจะมีโชคดี โชคช่วย จะมีสถานการณ์บางอย่าง คนบางคนเข้ามาทำให้คุณสามารถผ่านเหตุการณ์แย่ๆไปได้นะคะ 17 กรกฎาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมรณะ ตรงนี้ก็แปลว่า ชาวธนูมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล จะได้ไปต่างประเทศ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะเสื่อมเสียชื่อเสียง อาจตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านก็ได้ ในวันที่ 19 กรกฎาคมค่ะ ดาวพุธจะถอยหลังกลับเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณอีกครั้ง ก็ถือว่าดาวพุธจะส่งผลดีนะคะทำให้ธุรกิจการงานการค้าของชาวธนูจะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น และในวันเดียวกันนั้น ดาวพระเกตย้ายออกจากมรณะ และเมื่อดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิด ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่เทวดาจะเข้ามาให้โชคให้ลาภให้โอกาสกับคุณนะคะ ถือว่าตั้งแต่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไป จะเป็นจุดที่ชาวธนูจะได้พลิกฟื้นนะคะ จากชีวิตที่เคยหนักหนาสาหัส ก็จะเริ่มคลี่คลาย จะโคจรร่วมกับดาวประจำตัวของคุณ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่า คู่ดาวนี้จะช่วยส่งอิทธิพลในด้านดีนะคะทำให้ตั้งแต่ 19 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 12 กันยายน ปี 2568 ชาวธนูก็จะมีเซนส์แรง มีรางสังหรณ์ที่แม่นยำ ผลบุญผลกุศลที่คุณเคยสร้างทำเอาไว้ ก็กำลังจะย้อนกลับมา ให้คุณได้รับในสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจนะคะ 27 กรกฎาคมค่ะ ชาวธนูในที่สุดนะคะ ดาวศุกร์ก็จะเคลื่อนออกจากตำแหน่งอริ จึงเป็นจุดที่ชาวธนูนั้นจะพ้นเคราะห์พ้นภัย ปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆในช่วงก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าจะคลี่คลายได้มากขึ้น ที่สำคัญค่ะ ทั้งดาวพุธกับดาวศุกร์จะโคจรสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดี จะได้เกณฑ์สำคัญที่เรียกว่า ดวงเศรษฐีสี่โงลักษณ์นะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าด้วยอิทธิพลของดวงดาวกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นทั้งดาวโชคลาภ ดาวการงาน และดาววาสนานะคะ ก็ย่อมจะช่วยหนุนให้เจ้าชะตา ตั้งแต่ 27 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 3 สิงหาคม คุณจะขึ้นแท่นคนดวงดี ดวงเฮง จะมีเงินจะมีโชค จะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม เอาล่ะค่ะ ท่านใดที่บุญถึง บุญพร้อมนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ร่ำรวยกันแบบไม่ทันตั้งตัว หรืออย่างน้อยนะคะ ต่อให้คุณเป็นคนที่ดวงไม่ดี โชคไม่ดีเหมือนคนอื่น ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีความสุขกายสบายใจขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะ และการที่ดวงดาวโคจรอยู่ในปัตตนินั้น ก็ยังหมายถึงเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ทั้งจากคนรัก คู่ครอง หรือจะเป็นคนในครอบครัว คนในบ้านจะช่วย support สนับสนุนนะคะ ในด้านการงาน เนื่องเพราะว่าดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตา จะโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะ ส่วนดาวศุกร์ก็จะโคจรเป็นอริด้วยนะคะ เอาละค่ะ ทางเราก็ต้องบอกกับชาวธนูนะคะว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนั้น คุณจะรู้สึกได้เลยนะคะว่า คุณไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงาน หลายคนก็เบื่องาน รู้สึกท้อแท้อยากจะเปลี่ยนงาน ย้ายงานนะคะ เพียงแต่คุณก็ยังไม่มีความพร้อม ก็เลยต้องอดทนกันต่อไป หรือบางคนนะคะ ก็จะมีความวิตกกังวล จะมีความเครียดสะสมนะคะ กับสถานการณ์ที่คุณต้องพบเจอในแต่ละวัน ดังนั้นค่ะ ในช่วงที่ดาวพุธยังไม่ย้ายราศี ตัวของคุณก็จะต้องอดทนนะคะ กับปัญหาจุกจิกกวนใจ ที่สำคัญคุณจะต้องระมัดระวัง เรื่องของเอกสาร สัญญาการลงนามต่างๆเอาไว้ด้วยนะคะ หรือใครที่ทำธุรกรรมใดๆช่วงนี้ ก็ขอให้เก็บแชท เก็บสลิปโอนเงิน เผื่อเอาไว้เป็นหลักฐานจะดีที่สุดค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปวันที่ 19 กรกฎาคมไปแล้ว ชาวธนูก็จะเป็นช่วงชีวิตของคุณ จะผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น ถือว่าคุณจะไม่ต้องเจอกับการงานยาก งานน่าเบื่อ เหมือนกับช่วงต้นเดือนนะคะ ส่วนคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจ ก็อาจจะต้องประคับประคองกันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพอปลายเดือนนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาเสริมพลังงานให้กับดาวพุธ ถึงตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่ธุรกิจการค้าของคุณจะกลับมาดี จะกลับมาพลิกฟื้น จะเฮงจะปัง จะค้าขายดีกันนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภสำหรับตรงนี้นะคะ ทางเราก็จะต้องบอกว่า ถ้าหากเราพิจารณาจากดาวเสาร์นะคะ ดาวการเงินที่เคลื่อนตัวอยู่ในราศีมีนนั้น ก็นับว่าดวงการเงินของชาวธนูยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แถมคุณก็ยังมีโอกาสจะได้เงินจากแฟน จากที่บ้านเข้ามาช่วย support อีกต่างหากค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราจะไปพิจารณาจากดาวศุกร์นะคะ ที่เคลื่อนตัวอยู่ในภพอรินั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่า จะเป็นจุดที่การเงินของคุณช่วงนี้จะรั่วไหลได้เหมือนกัน คือมันมีรายรับเข้ามานะคะ แต่คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะแยะ จนหมุนเงินไม่ทัน ก็ได้อย่างไรก็ตามนะคะ ในวันที่ 27 กรกฎาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิด และก็ยังได้เกณฑ์ดวงเศรษฐี สี่งูลักษ์สัมพันธ์กับดาวพุธดาวพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ยังมีดาวพระเกตโคจรเข้ามากระตุ้น ดังนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่า ปลายเดือนกรกฎาคมนี้แหละ จะเป็นจังหวะดี จะเป็นนาทีทองที่ชาวธนูกำลังจะได้กอบโกย กลับโชคลาภผลเงินทองก็จะพุ่งเข้าใส่ตัวคุณแบบไม่หวาดไม่ไหว บางท่านจะถูกหวย จะถูกรางวัลใหญ่ เกินกว่าที่นึกฝันเอาไว้ ยิ่งใครนะคะ ที่คุณเป็นสายมู เป็นสายชอบทำบุญสร้างกุศล คู่ดาวพระเกตนั้น ก็ยิ่งจะช่วยหนุนให้คุณนะคะ มีโอกาสจะได้ขยับขยาย จะได้ยกระดับฐานะให้ดีขึ้น มั่งคั่ง ร่ำรวยมากขึ้นนะคะ และต่อให้คุณเป็นคนที่ดวงไม่ดีเหมือนคนอื่น ยังไงทางเรามองว่าปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สภาพเงินทองของคุณจะมีความลื่นไหลที่มากขึ้น จะมีเงินใหม่ๆหมุนเข้ามานะคะ ให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยกันแบบคล่องไม้คล่องมือค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับใครนะคะที่ทะเลาะกับแฟนกับคู่ครองนะคะ มีปัญหาขัดแย้งกันยังไง ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนกรกฎาคม ก็จะต้องอดทนประคับประคองสถานการณ์กันไปก่อน และการที่ดาวพุธเข้าไปโคจรเป็นมรณะ บางครั้งบางทีก็จะทำให้คำพูดคำจาของเราช่วงนี้ มันไม่น่าฟัง บางทีอีกฝ่ายก็จะมีความเข้าใจผิด ในสิ่งที่คุณต้องการจะสื่อสารก็ได้ค่ะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ ทางเราแนะนำว่าช่วงครึ่งเดือนแรก คุณก็อย่าได้ไปโฟกัสกับเรื่องของความรักให้มาก เพราะมันมักจะมีความผิดหวังเข้ามามากกว่าความสมหวังนะคะ และเมื่อผ่านวันที่ 19 กรกฎาคมไปแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะกลับมาดีมากขึ้น ถ้าหากคุณเป็นคนที่โสดนะคะ ก็มีโอกาสจะได้พบรักจากการไปทำบุญนะคะ จากการที่เข้าร่วมกิจกรรมในแนวจิตอาสา ส่วนคนที่มีคู่มีแฟน ก็ถือว่าจะคุยกันรู้เรื่อง จะรับฟังกันมากขึ้นแล้วนะคะ คู่ไหนก็ตามที่รักกันดีไม่มีปัญหา กรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่าย ต่างก็จะคอยช่วยเหลือ support กัน เรียกว่าจะนำพาทั้งลาภผลเงินทอง โอกาสมาให้กันและกันได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็สำหรับดาวศุกร์ค่ะ ที่โคจรอยู่ในอรินั้น ตรงนี้จะส่งผลถึงเกี่ยวกับปัญหาผิวพรรณนะคะ การที่คุณอาจจะมีสิวอักเสบ มีผื่นขึ้นนะคะ หลายคนก็อาจจะแพ้อากาศเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัดเจ็บคอก็ได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ และนอกจากนี้ทางเราขอให้ชาวธนูนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร การพูดจาประชดประชัน ยังไงช่วงนี้พยายามเงียบๆเข้าไว้ พูดให้น้อยและก็หลีกเลี่ยงการไปไฟกับคนอื่นในโลกโซเชียลนะคะ ยังไงอดทนรอกันก่อนนะคะ หลัง 19 กรกฎาคมเป็นต้นไป ถึงตอนนั้นปากจะพารวย คำพูดคำจาการเจรจาจะนำความสำเร็จกลับมาสู่ตัวคุณอีกครั้งค่ะ ในวันที่เหนื่อยรู้สึกท้อแท้หมดพลังใจจะได้แก่วันที่ 6 7 8 20 21 24 และวันที่ 25 กรกฎาคมนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของลัคนาราศีธนูสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ